Biomass in Pasta Product ค่ะ
เรียนคณาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆและผู้เข้าร่วมการสัมมนาที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมนายพลารักษ์ไกรศรีนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการศึกษาการเติม Chlorella vulgaris ลงไปในและ Spirulina maxima ลงไปในเส้นพาสต้านะครับ เส้นพาสต้านะครับ เป็นอาหารที่รับความนิยมในทั่วโลกเลยนะครับ โดยเฉพาะโซนยุโรปนะครับเป็นอาหารหลักของใครหลายๆคนเลยนะครับที่เราชื่นชอบเส้นพาสต้ากันนะครับเพราะว่ามีราคาที่ถูกครับแล้วก็สามารถแปรรูปเป็นอาหารได้ง่ายมากครับบางบ้านเนี่ยแค่ต้มแล้วก็สามารถเติมซอสแล้วก็รับประทานได้เลยนะครับรวมทั้งหลากหลายเมนูครับต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาครับทีนี้นะครับ ด้วยความที่มันเป็นอาหารหลักเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับมันทุกวันใช่ไหมครับก็อาจจะจำเจกับสีเดิมๆรูปร่างเดิมๆนะครับแล้วก็สารอาหารอาจจะไม่มากเพียงพอเท่าไหร่นะเราก็ได้เติมสีลงไปนะครับในเส้นพาสต้าโดยการเติมสีอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้คุณค่าทางอาหารเท่าที่ควรนะครับเราก็เลยเติมสีไปด้วยและสีก็เป็นสีจากธรรมชาติที่ได้คุณค่าทางโภชนาการครับ สีที่เราใช้มาจาก microalgae นะครับซึ่งเป็นสาหร่ายที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าครับแล้วก็ลักษณะเซลล์คล้ายพืชนะครับอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้นะครับเพื่อที่จะศึกษาเปรียบเทียบนะครับองค์ประกอบทางคุณภาพต่างๆของเส้นพาสต้าที่เติม microalgae และไม่ได้เติม microalgae ครับ เส้น microalgae นะครับเราก็จะเติม microalgae 3 ชนิดนะครับโดยจะมี Spirulina maxima ครับตัวนี้จะเป็นสีเขียวที่ได้จากไฟโคไซยานินนะครับตัวนี้จะมีโปรตีนที่สูงกว่าเพื่อนที่มาด้วยกัน2ตัวนะครับเขาจะมีโปรตีนอยู่ที่ 44% นะครับส่วนอีกตัวก็จะเป็น Chlorella vulgaris สีเขียวนะครับตัวนี้สีเขียวของเขามาจากคลอโรฟิลครับแล้วมีโปรตีนอยู่ที่ 38% ครับรองจากตัว Spirulina maxima นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Chlorella vulgaris สีส้มนะครับตัวนี้จะมีโปรตีนที่น้อยกว่าเพื่อนนะครับแต่ความโดดเด่นของเขาคือสีครับ สีเขาจะเป็นสีส้มที่มาจาก xanthaxanthin นะครับ วิธีการทำนะครับตอนแรกเราจะเตรียม microalgae นะครับด้วยการเลี้ยงในถังหมักชีวภาพแล้วเอาไป freeze dry หลังจาก freeze dry แล้วนะครับเราจะส่งมาผสมกับแป้ง semolina durum นะครับโดยเราจะใส่อัตราส่วนอยู่ที่ 5% 0.5% ครับขอไป 0.1% เอ้ย ทำไมครับ 0.5% 1% และ 2% ครับผสมลงไปในแป้ง semolina durum ครับส่วนตัว control เราจะไม่ใส่นะครับแล้วเอาไปทำแห้งนะครับ เมื่ออุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 5 นาทีนะครับจนมันแห้งแล้วเราก็จะเอาไป วิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีเบื้องต้นนะครับวิเคราะห์ค่า cooking quality ครับแล้วเอาไป ตรวจ วิเคราะห์เรื่องของลักษณะทางกายภาพครับ แล้วก็เอาไปทดสอบทางประสาทสัมผัสครับ วิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีกายภาพนะครับ เราก็จะวิเคราะห์เรื่องโปรตีน ไขมัน เถ้า ความชื้น แล้วก็เอาทั้งหมดมารวมกัน ลบออกด้วย 100%นะครับ ก็จะเป็นค่าของคาร์โบไฮเดรตนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ cooking quality นะครับ เราจะวิเคราะห์เรื่องของเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการต้มเส้นพาสต้านะครับ โดยจะดูจากเส้นเนี่ยมันจะสุกก็คือสีกลางสีตรงกลางของเส้นเขานะครับ ตอนแรกมันจะขาวๆใช่ไหมครับ พอมันสุกสีมันค่อยๆจางๆๆลงไปนะครับ เราก็จะได้เป็นค่า cooking time ที่เหมาะสมที่สุดนะครับ เวลาที่เหมาะที่สุด จากนั้นเราจะเอาไปวิเคราะห์ค่า cooking loss วิเคราะห์ค่า swelling index กับ water absorption นะครับสองตัวนี้จะเป็นค่าที่เกี่ยวกับการดูดน้ำตัวนี้จะเป็น อัตราการบวมน้ำของเส้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของค่าการเปอร์เซ็นต์การดูดซับน้ำว่าเขาดูดเข้าไปได้มากเพียงไหนนะครับ อันนี้เป็นค่าสี วิเคราะห์ลักษณะกายภาพนะครับ เราก็จะวิเคราะห์ค่าสีด้วยระบบ L star A star B star นะครับ แล้วก็วิเคราะห์เนื้อสัมผัสนะครับด้วย texture analysis ครับ ดูความแน่นเนื้อของเส้นครับ การทดสอบทางประสาทสัมผัสนะครับ เราจะ ใช้ผู้เข้ารับการทดสอบทั้งหมด 43 คนที่ไม่ได้รับการฝึกฝนมานะครับ เป็นคนธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ hedonic scale 5 scale วัดสีนะครับ ความชอบของสีกลิ่น กลิ่นรส เนื้อสัมผัส และความชอบโดยรวมครับ ใช้ การทดสอบทางสถิตินะครับ เป็น ANOVA นะครับ โดยใช้โปรแกรม StatSoft Statistica ปี 2001 ครับ ผลนะครับ อันนี้เป็นองค์ประกอบทางเคมีเบื้องต้นนะครับ ที่เส้นมันยังดิบอยู่ ส่วนนี้เป็นสุกแล้วนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ เอาสองตารางนี้มารวมกันครับ ทีนี้ผมจะเลือกเอาเพียงแค่ตัวที่เติม microalgae เพียงตัวเดียวก็คือ Spirulina maxima นะครับ ผมชอบตัวนี้มากเพราะโปรตีนสูงกว่าเพื่อนนะครับ พบว่านะครับเมื่อสุกแล้วนะครับ องค์ประกอบเหล่านี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาร์โบไฮเดรตเถ้าหรือว่า fat หรือโปรตีนเนี่ยมันลดลงนะครับจากการที่ทำสุก แต่สิ่งที่เราพบก็คือความชื้นของเขาเพิ่มขึ้นครับ จากการเกิด gelatinization นะครับ แล้วก็ โปรตีนนะครับของ Spirulina maxima เนี่ยสูงกว่าตัว control นะครับเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ cooking quality ที่ออกมานะครับ เราพบว่านะครับ การเติม microalgae นะครับทำให้เส้นนะครับ ใช้เวลาในการลวกนานมากขึ้นนะครับ สังเกตได้จากตรงนี้นะครับ ตัว control ใช้เวลาเพียง 5 นาที แต่ว่าพวกที่ใส่ microalgae เนี่ย6บ้าง 7 บ้าง 8 บ้างเลยนะครับ cooking loss ไม่ได้สูญเสียมากนะครับ ค่าไม่ได้แตกต่างกันมาก แล้วก็มาที่ swelling index กับ water absorption เราพบว่าเส้นที่เติม microalgae นะครับ มีการดูดน้ำที่ดีมากกว่าเส้นที่ไม่ได้เติม microalgae ครับ อันนี้เป็นความแน่นเนื้อนะครับที่เรา วิเคราะห์ออกมาได้นะครับพบว่าในตอนที่มันยังดิบเนี่ย เส้นที่เติม microalgae นะครับมีความแน่นเนื้อมากกว่าตัว control อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ทีนี้พอสุกแล้ว ลดลงครับแต่ว่าก็ยังมากกว่าตัว control อยู่ดีนะครับ อันนี้เป็นค่าสีด้วยระบบ L star A star B star นะครับที่เพื่อนๆได้เรียนกันไปแล้ว อันนี้คือสี แดงนะครับ นี่คือเป็นทางฝั่งสีเขียว นี่เป็นทางฝั่งออกมาทาง เหลืองๆหน่อยนะครับ เราพบว่านะครับ เส้นที่เติม microalgae ที่เป็น Chlorella vulgaris สีเขียวนะครับ มีสีเขียวที่มาทางโทนนี้ครับ ออกเป็นเขียวอมเหลืองนิดๆนะครับ เพราะว่าก็สูงหน่อย เพื่อนเขาที่มาด้วยกันก็คือ Spirulina maxima ก็จะอยู่ด้านใต้อมออกฟ้าๆทะมึนทะมึนนะครับ ไม่ได้เขียวขนาดไม่ได้ออกเหลืองแบบนี้ ส่วนอีกตัวก็เป็นสีส้มนะครับ เป็น Chlorella vulgaris สีส้มเขาก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งส้มเยอะ ส่วนตัว control นะครับ อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลือง ครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นการแสดงความแตกต่างของค่าสีนะครับ ที่หลังจากสุกแล้วครับพบว่าสีมันเข้มขึ้นนะครับ หลังจากมันสุก นี่ครับ อันนี้สีนี้เป็นการเติม 0.5% 1% และ 2% นะครับ มีความแตกต่างนะครับ อันนี้เป็น ผลการทดสอบทางประสาทสัมผัสนะครับ เราพบว่านะครับผู้เข้ารับการทดสอบนะครับ พึงพอใจกับสีของเส้นพาสต้าที่เติม microalgae มากกว่าเส้น control นะครับตัว control ก็นี่ครับจุดๆอย่างนี้ ครับ พึงพอใจมากๆเลยคะแนนสูงกว่าตัว control เยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของ texture สูสีกันครับ ถือว่าแบบแทบจะไม่มีผลเลยสำหรับการเติมนะครับ โอเคเลยนะครับ แต่ว่าเราก็จะไปเสียแต้มให้กับ เรื่องของกลิ่นและกลิ่นรสนะครับ ที่เราไปแพ้ตัว control ครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะในอนาคตเราจะเอาไปต่อยอดได้นะครับสำหรับการทำปัญหาพิเศษในอนาคตครับ พาสต้าสรุปนะครับพาสต้าที่เติม microalgae นะครับ มีโปรตีนที่สูงมากกว่าพาสต้าที่ไม่ได้เติมนะครับ การใช้เวลานานมากขึ้นนะครับสำหรับการต้มเส้นที่มี microalgae อยู่ข้างในนะครับ ทีนี้เส้นพาสต้าที่เติม microalgae เนี่ยพบว่ามีความแน่นเนื้อมากกว่าเส้นพาสต้าที่ไม่ได้เติม microalgae ครับ การเติม microalgae นะครับ ยังให้สีสันที่น่ารับประทานกับผู้บริโภคนะครับ ทีนี้ กลิ่นรส ของเส้นที่เติม microalgae เนี่ยยังไม่เป็นที่พึงพอใจต่อผู้บริโภคและผู้เข้ารับการทดสอบนะครับ เราจึงเอาไปสู่ปัญหาในอนาคตครับ ที่เราจะพัฒนาเส้นที่มีสีเขียวสวยงามนะครับ แล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับ ด้วยเส้นที่ผสมใบหม่อนครับกับใบเชียงดาเป็นวัตถุดิบที่หาได้ภายในมอของเราครับ ขอบคุณครับ